ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันแนวทางมา ก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งกันยายน ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลย เจ้านี้ คาเค เจ้าคาเคก็ฝากมาบน สองกับสาม สองกับสาม ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้วครับนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ มนุษย์ล่าฝัน ฝากมาคู่ตด หนึ่งสาม สามสามห้าสามเจ็ดสามเก้าสาม สองสามสี่สามหกสาม แปดสามศูนย์สาม ต่อมาเลยเจ้านี้ แนวทางดับสอนอบน เมฝากมาดับหนึ่ง เมฝากมาดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับสาม สรุปแล้วผ่าน ต่อมาเลยเจ้านี้ ลุงพัน ฝากมาแนวทางน้อยบน สองห้าแปด สองห้าแปด ฝากมาสามตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งสองหกเจ็ด ก็ผ่านสอง ต่อมาเจ้านี้ไอ้ไข่ฝากมาห้าเก้าศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าเก้า ไอ้ไข่ก็ฝากมาสี่ชุด เป็นแนวทาง มาต่อกันเจ้านี้ เป็นแนวทางของคนโคราช ฝากมาหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้า แนวทาง สิบ หน่วยบน ต่อไปครับ เราไปชม เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางสามสี่ สามหกสามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้าหกสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้าสี่เจ็ด ก็ฝากมาสามห้าเจ็ดหนึ่งสี่หกเก้าวิน ต่อมาเจ้านี้ เป็นแนวทางท้าย หน้าหลัง ฝากมาชุดเดียวเก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด เป็นแนวทางสามตัวหน้าสามตัวหลัง ต่อมาเลยเจ้านี้ อา Ched อา Ched ฝากมาเด่นสอนอบนหกตัว ฝากมา หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ฝากมาหกตัว ต่อมาเลยใบนี้ครับท่านนักคำนวณ ฝากมา คู่ แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์แปดสามสี่แปดสาม ศูนย์แปดสี่สี่แปดสี่ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน สุพรรณ เจ้าสุพรรณก็ฝากมาหกแปด หกศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด หกแปดหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปด ฝากมารวมสี่ชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาวิ่งบนเจ็ดตัวเดียว แนวทาง ชุดบน หกเจ็ดเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดห้า เจ้าแม่กทม เจ้าของข้อมูล ไปต่อการเจ้านี้โตนนะเจ้าโตน ฝากมาแนวทางสี่หนึ่ง เก้าสามเก้าสี่ สี่สาม สามเก้าสี่ เจ้าตนก็ฝากมา ห้าชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว บูน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าก่อนนะท่านอดีตเก่าก่อน ก็สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา เก้าสาม เก้าสามคู่เดียว อดีตที่แล้วก็หลุดนะเฉียดไป แปลกหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามสองหก เก้าสามเก้าหก และก็เน้นเก้าสาม เน้นเก้าสามนะ ต่อมาเจ้านี้ซุ่มนะเจ้าซุ่ม สามห้า ห้าหก เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง หกสามห้า ศูนย์ ห้าหก หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดแปดหนึ่ง เจ้าของแนวทางก็วงกลมสี่ชุด ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยฝากมาตัวเดียวครับท่าน ฝากมาหนึ่งตัวเดียว ฝากมาหนึ่งตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ต่อมาเจ้านี้เม แนวทางดับล่าง ฝากมาดับสามตัวเดียว ฝากมาดับสามหนึ่งตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับสาม ดับตัวเดียวสาม ก็ขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม